โบราณอาจารย์ท่านสอนไว้นะครับว่าคนเรานั้นมีอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่งมองแต่แง่ร้ายไม่มองดี นั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีพูดจาหยาบคาย พูดจาส่อเสียดถากถาง ประเภทนี้มองด้านเดียว นะครับ ประเภทสุดโต่งจับผิดคิดลบ ผลก็คือเกิดวิวาทะกัน โต้แย้งขัดแย้งกันทะเลาะกันจนที่สุดแตกสามัคคี ประเภทที่สองนี่มองแต่แง่ดีไม่มีเสียนะครับ อะไรก็ดีไปหมด ดังเช่นหลวงพ่อดีเนาะแห่งวัดมัชฌิมาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ท่านมองโลกในแง่ดีไม่เคยจับผิดใคร ไม่เคยว่าใคร เจอปัญหาอะไรก็พูดว่าดีเนาะ จนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ในราชทินนามที่พระเทพวิสุทธาจารย์สาธุอุทานธรรมวาที สร้อยราชทินนามที่สาธุอุทานธรรมวาทีนี่แหละแปลว่าดีเนาะนะครับ ท่านเล่าไว้ว่าวันหนึ่ง โยมมานิมนต์ท่านไปเทศที่บ้าน บอกท่านว่าจะมารับแต่เช้าหลวงพ่อก็นั่งรอจนสาย โยมก็ไม่มารับสักที หลวงพ่อก็บอกว่าไม่มาก็ดีเหมือนกันเนาะ เราฉันข้าวของเราดีกว่าเนาะ ฉันข้าวได้ไม่กี่คำ โยมก็มารับพอดี กราบขอโทษท่านที่มาช้าเพราะว่ารถเสีย หลวงพ่อท่านก็วางช้อนแล้วก็พูดว่าก็ดีเนาะ ไปฉันที่บ้านงานเนาะ นั่งรถไปได้สักพักหนึ่ง เครื่องรถดับ คนขับรถก็บอกว่ารถเสียครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่าดีเนาะ ได้หยุดพักชมวิวดีเนาะ คนขับซ่อมรถได้สักครู่ ก็บอกหลวงพ่อให้ช่วยเข็นรถให้หน่อย ความจริงหลวงพ่อท่านก็แก่แล้วนะครับข้าวก็ฉันได้ไม่กี่คำ แต่ท่านก็ยิ้ม แล้วก็พูดว่าโอ้ดีเนาะได้ออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ขมีขมันออกแรง ช่วยเข็นรถจนวิ่งได้ ไปถึงบ้านงาน เวลาเลยเที่ยงแล้ว หมดเวลาฉันอาหาร เป็นอันว่าวันนั้นหลวงพ่ออดข้าวนะครับ เจ้าภาพก็ร้อนใจ อะไรอะไรก็เลยเวลามานานแล้ว ก็เลยนิมนต์ท่านขึ้นเทศทันที หลวงพ่อก็บอกว่า ดีเนาะ มาถึงก็ได้ทำงานเลยเนาะ ว่าแล้วหลวงพ่อก็ขึ้นธรรมาสน์ เทศจนจบ มีคนชงกาแฟมาถวาย แต่ว่าเขาเผลอตักเกลือใส่แทนน้ำตาลช้อนใหญ่ หลวงพ่อจิบกาแฟ แล้วก็พูดว่าโอ้ดีเนาะดีดีแล้วก็วาง สักพักลูกศิษย์เห็นว่าหลวงพ่อไม่ฉันแล้ว ก็ขอกาแฟนั้น พอดื่มเท่านั้นแหละ ก็พ่นพรวดออกมา แล้วก็บอกว่าเค็มปีเลยหลวงพ่อฉันเข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่าก็ดีเนาะ ฉันกาแฟหวานๆมานานแล้ว ฉันเค็มๆมั่งก็ดีเหมือนกันเนาะ นี่คือหลวงพ่อพระเทพวิสุทธาจารย์สาธุอุทานธรรมวาที ท่านมองโลกในแง่ดีไม่เคยจับผิดใคร ไม่เคยว่าใครนะครับ ประเภทที่สาม ก็คือมองทั้งสองแง่ ดีก็รักษาไว้ ร้ายก็แก้ไข ถือคติว่า เขาเป็นครูของเราทั้งสอง ทั้งดีทั้งร้าย ดีก็ทำตาม ร้ายก็แก้ไขไม่ทำตาม นะครับ เข้าหลักว่ามองอะไรท่านให้มองทั้งสองแง่ อย่ามองแต่แง่ดีเท่าที่เห็น หรือมองแต่แง่ร้ายหมายประเด็น จงเยือกเย็นยุติธรรมอย่าลำเอียง มองแบบนี้ก็คือโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย ทางโลกก็ไม่ให้เพลียงพล้ำ ทางธรรมก็ไม่ให้เสียหาย เพราะฉะนั้น เราจะเลือกในประเภทใด ก็เป็นเรื่องของเรานะครับ มองแต่แง่ร้าย มองแต่แง่ดี หรือว่ามองทั้งสองแง่ ดีก็รักษาไว้ ร้ายก็แก้ไข ด้วยประการฉนี้